อ๋อนะครับเมื่อกี้ก็เจอไอ้คนนั้นไปนะ ฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมฉลาดนะครับ แม่ ตบแต่ของก่อนนะครับแม่ใช้ได้เลยนะครับ ความคิดผมนี่มันใช้ได้จริงๆนะครับ หล่อสร้างว่ะ ฆ่าคนได้คนหนึ่งไม่ควรหล่อ อันคัตติ้ง เกี่ยวเฮียอะไรนั่นมันมอสเอ็กซ์ เอาไอ้เฮียเอ้ย อันคัตติ้งวางไม่ได้สวยละ วาง จะเดินไปไหนแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้ค้างนะครับ เมื่อกี้มัน จุดเองนะผมนึกว่าค้างนะครับ โอ้พระเจ้า เสี่ยวบอกหายวะ นะครับทุกครั้งที่ผมเล่นเลยนะครับแพ้ก็เพราะว่าต่อบล็อกอยู่ดีบล็อกมันหายไป นะครับ เสี่ยวบล็อกหายวะ ตอนนี้มันกลัวล่วงเลย เสี่ยวบล็อกหายจริงนะเนี่ย โอ้ยเหี้ยไม่มีคนไปกลางแล้วด้วย อุ้ยเหี้ย อุ้ย โอเคนะครับพอได้อยู่ครับ อุ้ย โอเคนะครับแล้วผมต่อไปนี้ครับ เพราะบางทีมันหายทั้งแถบนะครับ คือไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรเน็ตหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วมันมีเกงเหล็กนะครับซึ่ง กูอยากได้ เอาต่อไปไม่ได้เอา มาไอ้สัตว์มาพร้อมหลุดได้เลย โอ้ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาขนาดนี้แม่งยังไม่รู้ตัวอีกโอ้โห เอาไว้วะ เช่ฆ่ามันเยี่ยม ครับฆ่าให้ครับ เฮ้ยเชอะ เชอะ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 ขี้แตก ครับ มา คนไทยเราเป็นมิตรกันนะครับ ดาบไม้ กูจองดาบเหล็กอยู่ หมวกเหล็กเอามาก็ได้ ทิ้งหมวกโซ่ไป เอา โอ้ my gosh ทิ้งไปเลย เอาอะไร เฮ้ยมีศึกอะไรกัน ไอ้สัสกูนึกว่าไม่มีศึกอะไรมายิงเล่นจิตเหรอ อันไหนนะที่เจอกางเกงเหล็ก ไอ้นั่นทีมผมนะครับไม่ต้องงง นะจ๊ะ เราสู้คนเดียวไม่ไหวนะครับเราต้องทีมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับ กลับมาแล้วนะครับโอ้ย ใครวะ โอ้ ซีกบอยบิ๊กบอยบิ๊กบอยบอยชิง หล่อนะครับหล่อเลย ฮึบ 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 เก็บของไม่จำเป็นไปนะครับ กล่องเต็มเหรอเอา ไม่รู้นะเนี่ย เก่งเหล็กสงสัยเราไม่นะ เดี๋ยวก็เพื่อนเราโดนแล้ว นะครับบอกเขาก่อน โอ้ยมานี้แล้ว ชอบกดนะ โอ้ยเปิดไว้นะครับจะได้ดูเวลาด้วย โอเคนะ นะครับชื่อ channel นะครับบอกเขาไปก่อนนะครับ เขาถามนะครับ ฆ่ากัน ก่อน นะครับ ว้าวว้าวว้าว นะครับ ไม่ต้อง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 ไอ้สัสเอ้ยเอ้ยเอ้ย กูฆ่าได้ก่อนไอ้สัส What the freak อ๋อ ไม่ต้องนะไม่ต้องมาเสียสละอะไรแถวนี้นะครับไม่ต้องมาเสียสละแถวนี้ นะครับไม่ต้องมาเสียสละอะไรแถวนี้นะครับ โอเคนะไปขอพูดอะไรหน่อยครับ โอเคครับขอพูดอะไรหน่อยครับ